สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้พบกับรายการ Sonic Gamer และวันนี้ผมจะสอนวิธีการลง Internet Download Manager นะครับผมขั้นตอนแรกก็ดาวน์โหลดไฟล์ผมจะให้เป็นลิงก์ด้านล่างนะครับถ้าใครไม่รู้วิธีเข้าเว็บครอบนะครับผมก็ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม พอโหลดเสร็จเราก็จะเป็นไฟล์อย่างนี้นะครับ อ่าเราก็แตกไฟล์นะครับคลิกขวาแล้วก็กด extract here นะผม จากนั้นก็จะได้นี้นะครับผมอ่า เราก็กดลงก่อนนะครับ อ่าแต่ผมลงละ นะกดต่อไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าแล้วก็กดต่อไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับพอกดต่อไปมันก็จะลงให้นะครับผม อ่า โอเคอันนี้ผมไม่กดเพราะว่าผมลงลงไว้ละ แต่ผมจะมาสอนวิธีการแคร็กนะครับผม ขั้นตอนแรกเนี่ย นี่ใช่ป่ะอ๋ออันนี้ก็เหมือนกันนะมันแตกไฟล์มาละนะให้ก๊อปตัวนี้นะครับผม มาไว้ตรง ไอ้โลไฟล์ location ของมันนะครับถ้าใครยังไม่รู้นะครับให้คลิกขวาเปิดไฟล์ location ตรงนี้นะครับแล้ววาง เอา patch ตัวนี้วางนะผม อ่าโอเค จากนั้นเนี่ยอย่าก่อนที่จะกด patch นะผมก็เปิดไฟล์ไว้ อ่า ปิดไว้ก่อนนะ โอเคครับหลังจากที่เห็นมานานให้กดลงทะเบียนตรงนี้นะครับแล้วกดลงทะเบียนนะครับผมโอเคถ้ามันไม่ขึ้นถ้าของใครขึ้นแบบนี้ก็ไม่ต้องคลิกตามผมนะครับให้ใส่ชื่อมั่วๆไปนะผม อันนี้อีเมลก็มั่วๆไป นะครับผม จากนั้นเนี่ยให้เอาเลขผลิตผลิตภัณฑ์นะครับก็คือเลขมันอยู่ในนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เลขมันอยู่นี่นะครับ read me ให้ก๊อปตัวนี้มาใส่นะครับผม ปั๊บกดตกลงปุ๊บ แล้วมันก็จะ เด้งหายไปนะครับผม ก็ไม่ต้องสงสัยอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ถ้ามันเปิดขึ้นมาแล้วก็ปิดมันก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเอาตัว patch ที่เราโหลดมาเนี่ยมาวางไว้ครับ กด yes กด patch อ่า patch done เรียบร้อยครับ อ่าโอเคเรียบร้อยครับมันก็พร้อมใช้งานได้ อ่ะมันก็จะไม่มีคำว่าลงทะเบียนตรงนี้นะผม แปลว่าทุกคนทำสำเร็จแล้วนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียงนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับมีปัญหาอะไรทักมาด้านล่าง คอมเมนต์ครับ Discord อยู่ด้านล่างนะผมอย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ